นำไพร่พลทหารกล้า เข้าปะทะทัพข้าศึก ยังไม่หวาดเกรง ด้วยพระมหาวีรกรรม พระแสงดาบคาบคาด ข้าศึกตะลึงพรั่น ความแค้นนั้นจักสาสม ค่ายใหญ่อยู่ใต้ลม เพลิงจะชมธนูไฟ ฮึกเหิมทหารกล้า มอบวิญญาถวายไทย ชีวิตดับดิ้นไป ขอมอบให้ปฐพี พระทรงพิริยะ หมายชนะข้าศึกสิ้น เพราะใดปักกะดิน ปลายพาดมินจรดกำแพง ทะลวง